วันนี้นะคะเราจะไป เมืองพลกัน Let's go พวกเราเป็นผู้ประสบภัยค่ะ <laughs> ตอนแรกจะนั่งรถไฟไปรอบ 7:50 ด้วยค่าโดยสาร 15 บาท ตอนนี้ผิดแผนเราจะไปขึ้น 9 โมงด้วยค่าโดยสาร 165 บาทค่ะ
แต่ค่ายกเลิกมัน40-50 บาทเลยอะ ทำไมเขาอันนี้อ่ะ
อุ้ย
แต่มันก็ทันอยู่นะ รูปอะไหนยังไม่รู้ ใช่ คือเรื่องรูปไหน เข้าไปเลยเปิดมันปีนแถวบ้านอีกแล้ว
ศาลเจ้าอะไร อยู่มาก
นักเรียน
ดี
ดาดฟ้าที่เป็นสไลด์
มัน
งำ
เฮ้ย
แตงกวาเลเวอร์
เจ็บ
โอ้ยหน้าจมควร แดดกำลังไล่ลงหัว ต่อไปเขา
เปื่อยมาก
ก่อนสิ อันนี้หมอกหรือฝุ่นอ่ะ น่าจะหมอก เห็นแบบเหมือนมีคนลงว่า ช่วงนี้ PM 2.5 มันก็เยอะขึ้น ขอนแก่น ไหวไหมเก
<laughs> เราย้ายที่นั่งไหมล่ะ
ย้ายได้นะ ตรงเนี้ย
เขาโอเคทุกคน เขาไม่โอเค <laughs> หยอกหยอก
ร้อนอ่ะ ย้ายอยู่ปะเขาไปนั่งตรงนั้น จะไปด้วยไหม
ไปสิ
นี้แล้วก็แฟนคนเป็นแฟนกันแล้วก็มานั่งกับแฟนนั่งรถรางแล้วก็นั่งวนนั่ง ตลก เข้าแฟนทำงาน เคยมีแฟนเป็นแบบนี้
กล้องเขาเองอุ้ย
ใครมันบอกกันน้องว่า เดินต่อไหม เดินต่อไปเรื่อยๆ ต้องท้อง ไป โอ้โหได้รู้ได้ มาเลย มอมจังหวะ เงี้ยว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  น่ารักสีน่ารักจัง อุ้ยคือโมทำไมเป็น7เลยเหรอ อ๋อแต่เราก็ได้ เฮ้ยของจริง ขอมือหน่อย
เฮ้ยรู้เรื่องยังไม่ได้ให้ด้วยซ้ำ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไม่ให้อ่ะ
ขอมือหน่อยได้ไหม
เฮ้ยพี่อุตส่าห์พูดว่า
ใช่ไหมเพื่อนเราไปแล้วนะเป็นไรอ่ะ
พี่อุตส่าห์พูดว่ารู้เรื่อง
เขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่นี่ หันมา
ปาลีนาวาร่า โอ้ หมดสภาพ
นอนแล้ว ไอตัวนั้นก็หมดสภาพ
ตัวไหนตัวนู้น
โดนรูปจนยาวเลย
บัง หน้ามึงจะสดไปไหนเนี่ยกล้องหน้าไอ้ห่ามึง
ไม่เคยเห็นตั้งแต่มีข้างฝั่ง
ตัวเหี้ย
อุ้ยแม่ ขอใส่มือ นี่อย่างนี้ตรงโอ้โหนี่ตรงนี้ก็มีใกล้ๆ
ไปไหนแล้วอะ
ลงหายอ่ะ ลงไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอะ
มันไปตรงนู้น ไม่รอบท่อไปอ่ะใต้อ่ะ พี่ย่างกินอะไรอ่ะ เข้าเลยไหม เป็นที่